สวัสดีครับ นานแล้วเราไม่ได้ทำคลิปกับข้าวลงกัน วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกุ้งนะครับ ซอสแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายครับผมไปครับ มีวัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูครับวัตถุดิบของเราก็จะเป็นเส้น อันนี้จะเป็นเส้นแห้งนะฮะมาแช่น้ำประมาณสัก ยี่สิบนาที ก็จะมีขึ้นช่าย เอ็มอะไรนะใบกุ้ยช่ายถั่วงอก มีหอมแดงสับไชโป๊สับ แล้วก็ กุ้งอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็เต้าหู้ครับ ไปครับไปลงมือผัดกันเลย ทีนี้เราก็มาลงมือผัดกันเลยนะฮะหลังจากล้างกระทะแล้วก็ บวมกระทะให้ร้อน ทีนี้ก็ เราก็จะเช่นเคยฮะ เผากระทะด้วย น้ำมัน พยายามเกลี่ยให้มันทั่วๆกระทะ ไฟแรงฮะ ผมจะใช้ไข่ไก่ สองฟองในการผัดสำหรับหนึ่งเสิร์ฟนะฮะ แล้วก็น้ำมันออก เราก็จะใช้น้ำมันกระเทียมเจียว ไข่ไก่ที่นี่จะเป็นไข่สีขาว แล้วก็จะมีไข่สีน้ำเปลือกสีน้ำตาลเหมือนกัน ที่นี่จะไม่นิยมรับประทานไข่เป็ดนะฮะ เราก็ลงไข่ก่อนเลย ไข่ให้สุก สักเจ็ดสิบ แล้วเราก็ ลง เต้าหู้หอมแดงกุ้งไปเลยฮะ ผัดพอหอมนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเส้นฮะ ช่วงนี้เราจะยังไม่ลง น้ำนะ ให้เส้นมันนุ่มลงนิดนึง ใช้เวลานิดนึงฮะ ผัดไทยนี่ใช้เวลา เพราะเราไม่ได้ลวกเส้นก่อน ไม่อยากลวกเพราะเส้นมันจะเละ จะค่อยๆผัดไป เส้นมันจะเริ่มนุ่มของมันเอง เส้นที่ผมใช้นี่จะใช้เป็นเส้นเวียดนาม เส้นเวียดนามมีความหนา ไม่ได้ใช้แบบเล็ก อันนี้ไว้สำหรับผัดนะฮะ เส้นจะเริ่มนุ่มแล้ว แล้วก็ผมจะ ลงน้ำไปนิดนึง เพื่อให้เส้นมันนุ่มมากกว่านี้ ผัดไทยแบบนี้จะแบบแห้งนิดนึงจะไม่เปียกไม่แฉะฮะ จะมีน้ำตาลทรายครับ สองครึ่ง น้ำปลาครับ ตามด้วยซอสพริกแบบเปรี้ยวหวานฮะ อันนี้ไม่ใช่แบบเผ็ด แล้วก็จะตามด้วยถั่วป่นนะฮะนี่ฮะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ กุ้งแดงฮะ สุดท้ายทีนี้เราจะ ลงไข่ฮะ ลงไข่กับผัก ก็น้ำมัน สำหรับไข่โปะหน้านะฮะนี่ฮะ ตามด้วย ผักฮะ ถั่วงอก ก็ใช่ เรียบร้อยแล้ว ผัดไทยพร้อมเสิร์ฟครับผมขึ้นจานกันเลย ใส่จานแล้ว ผักเราก็จะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมฮะไข่ก็จะโปะหน้าง่ายๆครับผม เราก็ตามด้วย น้ำตาลนะฮะ พริกป่นนะฮะ วางข้างบน แล้วก็เลมอนฮะ ไปครับ เสิร์ฟลูกค้าได้เลย